สวัสดีครับ จากเพจร้าน Thawatchai-Channel นะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอการ์ดขุด พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ test สินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าสินค้าตัวนี้กลับไปถึงมือคุณลูกค้าแล้วสามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวแอดมินให้ดูภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้ข้างในแอดมินทำความสะอาดให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม พัดลมก็เป็นพัดลม Modify นะครับ หมุนได้ปกตินะครับ ค่อนข้างเย็นแล้วก็แรงมากนะครับ แอดมินทำการจัมป์ไฟจากชุดต่อตรงนี้นะครับคุณลูกค้า นี่ครับ พอร์ตการเชื่อมต่อไม่มีนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดขุดนะครับผม ถ้าจะนำไปใช้ควบคู่กับการ์ดจอ onboard เพื่อนำไปเล่นเกม แอดมินก็ยังไม่เคยทำนะครับ แต่แอดมินก็ยังสามารถหาวิธีให้คุณลูกค้าได้นะครับ กรณีที่คุณลูกค้าไม่เคยทำนะครับผม พอร์ตการเชื่อมต่ออยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีการช็อตไหม้นะครับผม ด้านหลังการ์ดครับ อยู่ครบถ้วนนะครับ ภายในด้านหลังการ์ดก็อยู่เรียบร้อยดีนะครับผม นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวแอดมินจะทำนำเดี๋ยวแอดมินจะนำการ์ดจอใบนี้นะครับ เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการ test ขุดให้คุณลูกค้าดูความร้อนสูงสุด แล้วก็การทำงานในรูปแบบการขุดนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก่อนที่จะจัดส่งให้คุณลูกค้านะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรานำการ์ดจอใบนี้ไปเชื่อมต่อกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้นำการ์ดจอเข้ามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลบนหน้าจอกันก่อนนะครับ ตัวนี้ จี พี ยู Z นะครับ ขึ้นว่า พี หนึ่งศูนย์หก หนึ่งร้อย นะครับ Memory Size ขนาด หก กิกนะครับผม RAM จี ดี ดี อาร์ ห้า ของ Samsung นะครับผม ตอนนี้แอดมินได้ทำการ test ขุดนะครับ กับอัลกอริทึม อาร์ วี เอ็น นะครับ ในของ Two Miner ตอนนี้แอดมินขุดมาแล้วประมาณ หก นาทีนะครับ Hash rate อยู่ที่ เก้าจุดสี่แปด เมกะเฮิรตซ์นะครับผม แอดมิน overclock อยู่กลางๆนะครับ ก็คือ clock speed หนึ่งร้อย นะครับ ไฟอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ power limit ความร้อนนี่หายห่วงครับคุณลูกค้า ความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบสาม องศาเซลเซียส อยู่ตรงนี้ไม่ขยับไปไหนเลยนะครับ การ์ดจอตัวนี้เย็นมากๆ เพราะว่าแอดมิน modify พัดลมเรียบร้อยแล้ว ความแรงพัดลมนะครับ ก็คือมันก็ค่อนข้างแรงมีเสียงเล็กน้อยนะครับ ก็มันก็มีไอเย็นออกมา ดีกว่าพัดลมเดิมแน่นอนนะครับ ก็ข้อมูลครบถ้วนนะครับ ไม่มี fake จี พี ยู แต่อย่างใดนะครับ เป็นการ์ดจอแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากของ NVIDIA แน่นอน ตอนนี้ใบนี้แอดมินได้ทำการ test ขุดมาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้แอดมินก็ทำการ test อีกครั้งหนึ่งเพื่อทำคลิปวิดีโอนี้ให้คุณลูกค้าดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งให้คุณลูกค้าภายในวันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวแอดมินขออธิบายเรื่องการรับประกันก่อนนะครับ การ์ดจอใบนี้แอดมินรับประกันให้คุณลูกค้า เจ็ด วันนะครับ ถ้าคุณลูกค้านำไปใช้งานใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติดหรือเปิดไม่เจอ เอาเป็นว่าทุกอาการที่คุณลูกค้านำไปใช้แล้วใช้งานไม่ได้แบบปกตินะครับ แอดมินรับประกันให้นะครับ แต่คุณลูกค้าต้องแจ้งอาการกับแอดมินให้ได้ก่อนนะครับ ว่าการ์ดจอที่นำไปนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับผม แล้วก็จะมีอยู่ สาม ข้อนะครับที่แอดมินจะไม่รับประกันให้นะครับ ข้อ หนึ่ง คือตกแตกบิ่นหักงอนะครับ ข้อ สอง มีอาการช็อตไหม้นะครับ ข้อ สาม มีอาการถูกแกะถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับผม โอเคครับ การ์ดจอใบนี้แอดมินเป็นมันเป็นการ์ดขุดนะครับ คุณลูกค้าไม่ได้มีพอร์ตการเชื่อมต่อใดๆนะครับ ถ้าคุณลูกค้าจะนำไปทำการเล่นเกมโดยการใช้ร่วมกับการ์ดจอ onboard ก็มันมีวิธีอยู่นะครับ แต่ว่าแอดมินก็ทำไม่เป็น <laughs> แอดมินก็ยังไม่เคยทำเพราะว่าเครื่องที่แอดมินใช้อะครับมันเป็น เอช หกสิบเอ็ด เอ็ม ก็คือมันเป็น ซี พี ยู Gen สอง ซึ่งฮาร์ดแวร์มันไม่รองรับนะครับ แต่มันมีแอดมินอาจจะไม่ใช่ขออภัยครับ แต่มันมีข้อมูลอยู่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้ข้อมูลยังไงก็ติดต่อกับแอดมินเข้ามานะครับแอดมินสามารถส่งข้อมูลให้คุณลูกค้าดูได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินทำการจัดส่งให้วันนี้เลยครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ